สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase นะครับ ซึ่งเป็นเกมมือถือแนวแอคชั่นแมวไล่จับหนู หรือหนูวิ่งหนีแมวนะครับ เป็นเกมแนวแอคชั่นออนไลน์แบบเรียลไทม์ก็คือเกมนี้ค่อนข้างสนุกนะครับ โดยที่ค่าย NetEase นะครับ คือเป็นค่ายเดียวกับ Identity V นะครับ ร่วมมือกับ Warner Brothers นะครับทำเกมนี้ขึ้นมาแล้วก็เอามาเปิดในเซิร์ฟ SEA ซึ่งมีภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้ว ก็มีภาษาให้เลือก มีภาษาอังกฤษ อินโดนีเซีย ไทย จีนนะครับ ส่วนเซิร์ฟ SEA ก็มีค่อนข้างเยอะ มีลาว กัมพูชา ไทย พม่า มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถไปลองดาวน์โหลดเล่นกันดู ก็เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆ น่ารักน่ารักนะครับ มาจากการ์ตูนลิขสิทธิ์แท้เลย ซึ่งใช้เนื้อที่โดยประมาณ หนึ่งจุดสามศูนย์ กิกะไบต์เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ เขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของโปรไฟล์ แล้วก็สามารถเลือกโปรไฟล์ได้นะครับ สมัครไปเลย ก็จะมี cutscene แมวไล่จับหนูนะครับ ก็คือเจ้าทอมนั่นเองไล่เจอรี่นะ สามารถกด skip ในส่วนของอา cutscene ได้นะครับ จะมีเรื่องของการสอนให้เรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่ถ้าเกิดใครเล่นไม่เป็นนะครับ เขาก็จะมี tutorial เรื่องของการสอนในส่วนของฝั่งแมวแล้วก็ฝั่งหนูนะครับ มาถึงนะครับ เมื่อเราผ่านในส่วนของ tutorial เรื่องของการสอนทั้งฝั่งหนูและฝั่งแมวนะครับ เราจะได้รับเหรียญด้วย ก็มาถึงหน้านี้ interface ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเดิมนะครับ ก็จะมีพวกกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมมานะ จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ มากมาย ก็จะเป็นเรื่องของการ login รายวันที่จะได้รับเหรียญ เราสามารถนำเหรียญเนี่ยไปซื้อในส่วนของ skin ตัวละครได้นะครับ จะมีสะสม skin ด้วย ซึ่งเป็น skin ระดับ A เลย ก็มี skin เยอะเนาะ ก็สามารถมาเปิดมี challenge ให้เราทำนะครับ มีเรื่องของการเติมเงิน การเติมเพชรแน่นอนนะครับ เราก็จะไม่พูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าอ่าตัวเกมเนี่ยเคยมีเรื่องของการ preview แล้วก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านล่างจะมีภารกิจให้เราทำมีระบบกิลเพิ่มขึ้นมานะครับ มีเป้ มีรวบรวม มีบัตรความรู้แต่งตัวตัวละครอะไรพวกนี้ รวบรวมก็มีพวกความสำเร็จนะครับ เป็น achievement มีการล่าสมบัติก็คือเป็นกาชาปองนั่นเองที่จะให้เราเปิดในส่วนของอ่าตัวละคร หรือว่าเป็น skin อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะมีกรอบบัตรความรู้นี่ก็คือเป็นความสามารถพิเศษนะครับ ที่จะทำให้เราอ่ามี skill หรือว่ามีพลังเหนือคนอื่นนั่นเอง ก็จะมีเรื่องของการเติมเงินการซื้อแพ็กเกจต่างๆนะครับ สิทธิพิเศษอื่นๆด้วยรับกล่อง โอ้อันนี้รับฟรีด้วยนะครับ สามารถกดใช้ทันทีเอ้ย เดี๋ยวเรามีอยู่ในเป้นะ นี่ก็จะมีของนะครับที่สามารถใช้ได้ ได้เพชรม่วงมาด้วยนะ นี่สามารถเปิดได้แล้วก็มีเศษ skin นะครับ ก็เมื่อสะสมนะครับ ครบ ห้าสิบ เราก็จะได้ skin อันนี้ไป ซึ่งเป็น skin ระดับ A นะครับ มีโหมดค่อนข้างเยอะ มีโหมดคลาสสิก มี parkour มีจัดอันดับนะครับ มีผ่อนคลาย มีเรื่องของการฝึกฝน การฝึกฝนเนี่ยก็ไปทำนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราได้เหรียญ แล้วก็ได้ของเพิ่มเติมด้วย มีบทเรียนขั้นสูง มีการฝึกฝนแบบ เอ ไอ นะครับ ก็คือสามารถไปทดลองเล่นได้ มีร้านค้าให้เราเลือกของค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถใช้เหรียญหรือว่าจะเป็นเพชรนะครับ เพื่อที่จะซื้อ skin ได้ ก็สมมุติเราอยากได้ตัวนี้เราก็สามารถซื้อไปได้เลย มีแบบถาวร ก็สามารถซื้อด้วยเหรียญได้นะครับ ก็มีไอเทมอื่นๆ มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ มีส่วนของ skin ต่างๆมากมาย มี skin ค่อนข้างเยอะนะครับ อัปเดตไปเรื่อยๆนะสำหรับเกมนี้ แล้วก็มีด่านค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราอาจจะไม่พูดมากนะครับ อย่างที่บอกเราก็จะไปดูในโหมดคลาสสิกให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า อ่า เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับว่าการเล่นเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นฝั่งหนูนะครับสำหรับวันนี้ ก็เริ่มการจับคู่ไปเลย ก็มาเราจับคู่เสร็จนะครับ ก็ทุกคนกดพร้อม เราก็จะสามารถเลือกตัวละครนะครับ สับเปลี่ยนตัวละครได้ ตัวละครแต่ละตัวก็จะมี อ่า คุณสมบัติพิเศษไม่เหมือนกัน มีแบบฟรีด้วยนะ อ่า ขอเป็น ขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นโรบินฮูด แล้วก็จะมีในส่วนของอาวุธที่จะได้ใช้นะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ แล้วก็เป็นบัตรความรู้นะครับ บัตรความรู้อย่างที่บอกนะครับ มันจะมีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมด้วย แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเนาะ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลย นี่ เด่นที่สุดในรอบนี้ โอ้โห เดี๋ยวนี้มีระบบเด่นสุดแล้วนะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
Welcome to Tom and Jerry Kit อันนี้ก็ให้เราตามหาชีสนะครับ คือเป็นห้องทดลองนั่นเอง เราก็จะขี่จรวด ไป
The cat is on site.
ฟิ ง ให้เราไปตามหาชีสนะครับ โดยที่อย่าให้เจ้าทอมเนี่ยมันรู้ นี่ชีสอยู่ตรงนี้หนึ่งอัน อันนี้ก็คือ ให้เราตามหานะครับ อย่าเจอแมวก็พอ ก็อยู่ตรงจานด้านบนหนึ่งอัน เฮ้ย อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ เป็นเค้กนะครับ สามารถกินได้นะครับ เค้ก หรือว่าอุปกรณ์ใดๆก็ตามที่ อ่า สามารถใช้โยนได้นี่คือโยนได้เลยนะครับ อันนี้เจ้าแมวไล่เราอะ เราก็ตกลงมาดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเอาอ่ะ มันจะเอาเราอ่ะ minimap นะครับ มีในส่วนของแมวบอกด้วย ก็คือมีชีสเห็นไหม ชีสอยู่ทางด้านบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บชีสก่อน เมื่อกี้เราลืมเก็บชีสอ่ะ
Move out and grab the cheese.
นี่ ได้มาละ โอเค เมื่อเราได้ skill นะครับ เราสามารถอัปเกรดในส่วนของ skill เราได้ด้วย ก็จะมี skill ให้ ก็คือตัวละครแต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันด้วยนะครับ ไปเลย อันนี้ก็คือเป็นเก้าอี้นะครับ สามารถยกของเพื่อที่จะเอาไปโยนใส่เจ้าทอมได้ อยู่ไหนนะ เฮ้ย อุ้ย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  โอ้โห ผมลงท่อมานะครับ ซึ่งเขาไม่รู้แน่นอน อ่ะ เราสามารถโยนได้ใช่ไหมครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะหาชีสนะครับ เอ้ย ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ เราอยู่ในห้องเก็บของหรือเปล่า โอ้โห อยู่มุมล่างสุดเลย เดี๋ยวนะ ชีสอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วยเพื่อนได้
Teammate has
ช่วยเพื่อนดันได้นะครับ โอ้ชีสชีสชีสอ๋อ ชีสอยู่ทางด้านล่าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เพื่อนไปเอาเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปตรงนี้เลยแล้วกัน ช่วยเพื่อนเนาะ เดิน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  โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ เราสามารถใช้ skill อื่นๆได้นะ แล้วก็สามารถกินเพื่อเพิ่มพลังได้ด้วย อุ๊ยมันมาวะ มันมาวะ โอ้ เอ้ย เอ้ย
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เอ้ ยมันมา มันมา เอ้ย เอ้ย มันมา มันมา เอ้ย มันมา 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 เอ้ย จะเอาเราให้ได้เลยเว้ย
Wedge of cheese through.
เฮ้ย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  เอ้ย จะเอาเราให้ได้เลยเว้ย เฮ้ย มาดิ โยนมั่วอีก เฮ้ย ไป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 เข้าท่อ เข้าท่อ นี่คือการหลอกนะครับ เราจะไปช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนดัน เอ้ย ช่วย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  นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ช่วยเพื่อนดัน ปื๊ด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 มันสามารถช่วยเพื่อนดันได้ อุ้ย มันมา มันมา เอ้ย เอ้ย ดัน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 นะ อืดอู้ ใจตะกิว <laughs> เจ้าทอม เจ้าทอมมั่วแล้ว จะมีเวลาทางด้านบนบอกนะครับ ตอนนี้เขาให้ไปเปิดประตูแล้วล่ะ ก็จะมีประตูบอก ก็คือสามารถใช้ของเนี่ยปาประตูได้นะครับ พวกเป็นของพวกเนี้ย โอ้ เราไม่ไหววะ ก็จะใช้ของที่จะเอามาปาประตูได้ นี่ก็คือเป็นพวกนี้ แล้วก็จะสามารถออกไปได้นะครับ อันนี้มี cooldown ด้วย ก็คือเป็นพวกผลไม้เนี่ยแหละ สอง หนึ่ง ศูนย์ ไปไปไปออก โอ้โห หนูเป็นฝ่ายชนะนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายๆ แล้วก็น่ารักน่ารักนะครับผม สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ทั้งสองระบบเลย ก็คืออันนี้เป็นฝั่งหนูนะครับ ก็คือมีฝั่งแมวก็คืออย่างที่เห็นก็คือเราต้องไล่จับหนูนะครับ จนหมด เลเวลก็ไม่ได้ขึ้นยากนะครับ จะมีภารกิจให้เราทำนะครับ ก็คือเป็นภารกิจรายวันอะไรพวกนี้ ก็คือเราจะสามารถรับของได้ด้วย จะมีภารกิจนะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะมาทำภารกิจนะครับ เพื่อรับ อี เอ็กซ์ พี แบบประจำวัน แล้วก็มีแบบรายสัปดาห์ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ มีสัปดาห์ต่างๆนะครับ มีบัตรผ่านซีซั่นด้วย ก็คือจะมีรับของมีรับชีตด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่เติมเงินตรงเนี้ย เราก็สามารถ boost เพื่อที่จะรับของทางด้านล่างได้ จะมีพวก skin หรือเป็นตัวละครนะครับ ที่จะได้รับฟรีด้วยเช่นเดียวกัน ก็โอเค เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกม Tom and Jerry นะครับ ก็เปิดในเซิร์ฟ SEA เรียบร้อยแล้ว สามารถไปดาวน์โหลดนะครับ เป็นเกมที่ไม่กินสเปค หรือว่าไม่ได้กินกราฟิกอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ